ครับบรรยากาศจัดงานคริสต์มาสทบิลิซี ครับตรงนี้เป็นหน้ารัฐสภาครับ ผู้คนจำนวนมากครับเดิน ครับ คนจำนวนมากเลยครับตรงนี้ครับ รัฐสภาจอร์เจียจัดงานคริสต์มาส ครับสวัสดีครับ